สวัสดีสมาชิกชาวอินดีมทุกท่านครับ เวลานี้ก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ครับ และส่งท้ายปีเก่าที่กำลังจะมาถึงนี้นะฮะ สองห้าหกห้า เรียกได้ว่าเป็นปีของพวกเราชาวอินดีมนะครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ขอให้ทุกคนมีจิตใจที่มุ่งมั่น ขอให้ทุกคนสามารถก้าวข้ามผ่านทุกๆอุปสรรคครับ และขอให้เราจับมือกันครับ เดินทางร่วมกันมุ่งหน้าเข้าสู่อินดีมพันล้านพร้อมๆกันนะครับ ยังมีความท้าทายรอเราอยู่ครับ และผมเชื่อว่าเราพร้อมอยู่เคียงข้าง และผมก็เชื่อว่าเราจะเคียงข้างกันละกันครับ อะไรที่เป็นสิ่งใหม่ๆ อะไรที่เป็นสิ่งท้าทาย อะไรที่เป็นอินโนเวชันอะไรที่ทำให้พวกเราทุกคนอินดีมประสบความสำเร็จ พวกเราจะทำครับสำคัญอย่างเดียวนะฮะ ขอให้ทุกคนอย่ายอมแพ้ครับ เราตั้งใจที่จะเป็นอาชีพที่สอง ธุรกิจที่สาม เป็นกระเป๋าตังค์อีกกระเป๋าหนึ่งให้กับทุกคนครับ เพื่อให้ทุกคนมีรายได้นำไปดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัว และทำตามความฝันให้เป็นจริงครับ อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ ผมอยากให้ทุกคนฮะมีอาชีพที่สอง มีรายได้ที่สามครับ แม้ว่าจะไม่ใช่อินดีมก็ตามครับ เพราะว่าตอนนี้สิ่งที่กำลังเปลี่ยนแปลงก็คือนวัตกรรมของโลกใบนี้ครับ เขากำลังจะก้าวไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นเราก้าวตามทันหรือเปล่า และปี สองห้าหกห้า นี้ครับ ผมเชื่อว่าจะเต็มไปด้วยความท้าทายครับ เรื่องที่เราไม่คาดฝันอาจจะเกิดขึ้นอีกก็ได้ โอไมครอน หรือโควิดที่กำลังจะเกิดขึ้น อาจจะเข้ามาอีกระลอกก็ได้ครับ แต่สำคัญที่สุดครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะจับมือกันไว้ครับ และมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จด้วยกันครับ ขอให้ทุกท่านเป็นนักธุรกิจร้อยล้านพันล้านไปด้วยกันครับ